เรื่องของการจัดงานดีๆที่จังหวัดสงขลาบ้านเราค่ะ Wonderful of Love นะคะ เป็นการจัดแสดงพลุประกอบดนตรีครั้งแรกของภาคใต้ค่ะต้อนรับวันวาเลนไทน์พร้อมจัดพิธีจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมบนกระเช้าลอยฟ้า รวมทั้งจะมีขบวนพาเหรดคาร์นิวัลสุดอลังการ แล้วก็มี คอนเสิร์ตศิลปินมากมายหลายท่านด้วยค่ะ ในส่วนของจังหวัดสงขลาของเราคุณผู้ชมคะโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาค่ะร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่มีการจัดกิจกรรมฉลองวาเลนไทน์เตรียมจัดงาน Wonderful of Love ค่ะวาเลนไทน์ใต้แสงพลุจัดกันวันที่ 14 และ 15 กุมภาพันธ์ณสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่โดยมีนายสังคมเกิดก่อท่านรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นางสาวจิราวดีอ่อนวงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาพันตำรวจตรีนรินทร์เหมือนพะวงศ์สารวัตรปราบปรามสภ.คหงส์ค่ะร่วมแถลงกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทางด้านท่านรองผู้ว่าเองก็กล่าวนะคะว่าการจัดงานเทศกาลระดับนานาชาติเช่นนี้นับเป็นโอกาสสำคัญในการจัดประชาสัมพันธ์ให้สงขลากลายเป็นเมืองแห่งเทศกาลที่สามารถที่จะดึงดูดผู้คนได้ตลอดทั้งปีซึ่งก็สอดคล้องกับแนวโน้มการท่องเที่ยวในยุคปัจจุบันที่ขับเคลื่อนด้วยโซเชียลมีเดียงานนี้จึงเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดให้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะทางด้านนางสาวจิราวดีอ่อนวงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาก็กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานบอกว่าสำนักงานท่องเที่ยว และกีฬาจังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่จัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดสงขลาผ่านการแสดงพลุประกอบดนตรีครั้งแรกของจังหวัดค่ะซึ่งก็เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูงไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติย่านการค้าหรือว่าวัฒนธรรมสายมูที่ได้รับความนิยมอย่างมากโดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะคะทางด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนีเองท่านก็บอกว่าเทศบาลนครสงขลา ขออภัยกับเทศบาลนครหาดใหญ่ก็จะสร้างสีสันและก็วาเลนไทน์ในการจัดงาน Wonderful of Love เพื่อจะแสดงความรักของทุกเพศทุกวัยโดยจะมีกิจกรรมต่างๆค่ะที่จะแสดงออกถึงความรักหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมโดยกิจกรรมภายในงานก็จะมีการแสดงออกด้านความรักที่หลากหลายนะคะในพิธีจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมบนกระเช้าลอยฟ้าเรียกว่าเป็นรักลอยฟ้านั่นเองรวมทั้งขบวนพาเหรดคาร์นิวัลสุดอลังการแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตคุณผู้ชมจากศิลปินชื่อดังอย่างวงมีนวงเฟียสแล้วก็คุณบีพิรพัฒน์นะคะโดยไฮไลท์ของงานก็คือการแสดงพลุสุดตระการตาประกอบเสียงเพลงซึ่งก็จะมีให้ชมกัน2รอบต่อวันรอบแรกเวลา 19:30 น.แล้วก็รอบ2เวลา 21 น.บริเวณริม สระน้ำสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ ทั้งนี้นักท่องเที่ยวก็สามารถจะเข้าร่วมงานได้ฟรีตลอด 2 วันนะคะ จะได้เพลิดเพลินกันกับบรรยากาศแห่งความรัก และก็ความโรแมนติกท่ามกลางแสงสีเสียงสุดตื่นตาตื่นใจ งานนี้ไม่เพียงตอบโจทย์คู่รัก แต่ยังเป็นเทศกาลสำหรับครอบครัวทุกเพศทุกวัย ที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุขในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยค่ะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ของผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
ไฮไลท์พลุในครั้งนี้นะคะก็เหมือนที่กล่าวไว้เบื้องต้นแล้วนะคะว่าพลุของเราไม่ได้จุดแบบทีเดียวเป็นพันนัดแต่เราก็จุดตามจังหวะดนตรีนะคะซึ่งเป็นการแสดงพลุประกอบดนตรีครั้งแรกของภาคใต้ก็ว่าได้แล้วก็พื้นที่ที่เรา จัดเนี่ยมีภาพสะท้อนของพื้นน้ำด้วยนะคะทำให้พลุที่จะออกมาเนี่ย มีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็การจัดพื้นที่ในบริเวณนี้ ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะเพราะว่าห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คนนะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่สวนสาธารณะนะคะแล้วก็สามารถมองได้ทั้งทั่วหาดใหญ่แต่ถ้าให้ดีเนี่ยเชิญชวนมาดูในงานเพราะว่านอกจากเรามีการแสดงดนตรีการแสดงพลุเรายังมีอาหารนะคะที่ให้บริการกับผู้ที่เข้าชมนะคะแล้วก็มีบรรยากาศโรแมนติกริมน้ำนะคะสามารถนั่งกิน ชิลแล้วก็ดูวงดนตรีเสร็จแล้วก็มาดูพลุแล้วก็กลับไปอย่าง happy นะคะโดยเฉพาะคนที่คิดว่าจะมาฮันนีมูนที่หาดใหญ่นะคะก็เรียนเชิญนะคะถึงแม้มีลูกมีหลานแล้วก็มารีฮันนีมูนได้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ต้องขอบคุณทุกฝ่ายโดยอย่างยิ่งฝ่ายจังหวัดที่ดูแล อำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดที่กรุณาจัดงบประมาณมาเสริมมาเติมเพื่อให้งานนี้มันแกร่งขึ้น รับรองที่นี่เราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีสถานที่ปลอดภัยอากาศสดใส เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ รับรองทั้ง2วันนั้นจะต้องเป็นวันที่ไม่รู้ลืมในชีวิตท่านครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
งานนี้นะครับถ้าใครมาเนี่ยประโยชน์ที่ท่านจะได้รับเยอะแยะมากมาย นะครับประการที่หนึ่งเมื่อกี้ท่านนายกก็บอกแล้วว่า ท่านมาแล้วเนี่ย PM 2.5 ท่านจะไม่เจอเลย ท่านเจอภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้หรือมาที่ สงขลาหรือหาดใหญ่เนี่ยท่านจะไม่เจอ PM 2.5 อากาศดีมากครับ ในส่วนที่สองใครที่ เอาวันแห่งความรัก 14 กุมภานะครับเป็นวันที่เป็นจุดเริ่มต้นในการใช้ชีวิตคู่ ท่านมาจดทะเบียนสมรสนะครับขอให้ท่านใช้ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นสถานที่ในการจดทะเบียนเพราะว่าที่นี่เขาต้อนรับท่านดีมากนะครับมีการจัดพลุแสงสีเสียง นะครับให้ท่านมาฉลองมงคลสมรส ภายใต้แสงพลุนี่ผมว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ท่านไม่เจอที่ไหนแน่นอน นะครับในส่วนต่อไปนะครับ ถ้าท่านมาแล้ว นะครับท่าน มาอยู่สงขลาคนสงขลายินดีต้อนรับ หรือคนหาดใหญ่ยินดีต้อนรับท่านแน่นอนนะครับ คือถ้าท่านมาแล้วนะครับผมว่าท่านมานะครับมาช่วยทำให้เศรษฐกิจของหาดใหญ่ของสงขลาดีขึ้นเราก็ต้องขอบคุณท่านนะครับและท่านจะไม่ผิดหวัง
ค่ะก็คาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวบ้านเราให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปสำหรับกิจกรรมในช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ